สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูพลอยกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะยังอยู่ในสาระที่สองหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคมนะคะ เรื่องที่เราจะศึกษาในวันนี้นะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก็คือการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตยนั่นเองนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งที่เราจะศึกษากันนะคะก็คือการมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสมาชิกในครอบครัวสามารถมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยได้นะคะ จะทำให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความสงบนะคะ และก็ยังสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจหรือทำความเข้าใจกันได้นะคะ ถ้านำประชาธิปไตยมาใช้ในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะอ่ะไปศึกษาได้เลยนะคะหนึ่งเขาบอกว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่ดูแลทำความสะอาดบ้านนะคะ โดยที่จะไม่บ่ายเบี่ยงกันนะคะ โดยการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อมีหน้าที่ซ่อมแซมบ้านหรือว่าทำเกี่ยวกับไฟใช่ไหมคะ เราเป็นลูกเราก็จะมีบทบาทหน้าที่หรือว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านถูบ้าน คุณแม่มีหน้าที่ในการทำอาหารแบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้ครอบครัวเราเป็นยังไงคะ เกิดความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ภายในบ้านของเรา ถ้าเกิดเรามีการแบ่งหน้าที่นะคะ เป็น เป็นยังไงคะ แบ่งหน้าที่กันทุกคนใช่ไหมคะ มันก็ทำให้งานน่ะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สอง เขาบอกว่ามีส่วนร่วมในการคิด หรือว่าการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ และก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นพ่อแม่ก็สามารถแสดงออก หรือว่าแสดงความคิดเห็นลูกก็ยังสามารถแสดงความคิดเห็นของตนเองได้ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนไม่ถูก อย่างเช่นการที่นักเรียนใช่ไหมคะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พ่อแม่ก็ยังสามารถแสดงหรือว่าบอกหรือว่าตักเตือนได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ยังรับฟังเหตุผลของลูกใช่ไหมคะ ว่าถ้าเกิดหนูซื้อโทรศัพท์มือถือหรือว่าซื้อของเล่นใช่ไหมคะ พ่อแม่ก็ยังสามารถออกความคิดเห็นว่าสิ่งนี้มันยังไม่จำเป็นนะคะ ว่าควรซื้อไหม มันเหมาะสมกับการใช้งานเกี่ยวกับวัยเราไหมแบบนี้พ่อแม่ก็สามารถ ช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ได้แต่ลูกก็ยังสามารถ เป็นยังไงคะสามารถอธิบายได้ว่าถ้าสิ่งนี้มันจำเป็นจริงๆใช้ในการเรียนเราก็ยังสามารถออกความคิดเห็นได้ตัวนี้เป็นประชาธิปไตยในครอบครัวนะคะทุกคนมีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะคะต่อมา ข้อที่สามนะคะก็คือการตัดสินใจตามกระบวนการประชาธิปไตยอย่างเช่นนะคะตัวอย่างก็คือการยึดหลักเสียงข้างมากและรับฟังเสียงข้างน้อยนั่นเองนะคะก็อย่างเช่นเราจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ อ่าไปเที่ยวสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะพ่อกับแม่ก็จะยกมาอย่างเช่นไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวภูเขานะคะ สมาชิกในครอบครัวเรานะคะก็สามารถลงความเห็นได้นะคะโดยการยกมืออ่าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอยากไปทะเล แต่ลูกอยากไปภูเขาเราก็ควรที่จะรับฟังเสียงข้างมากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดทุกคน อยากไปใช่ไหมคะแต่อีกคนนึงไม่อยากไปเป็นยังไงคะเราก็ต้องยอมรับในเสียงข้างมากมันก็อย่างเช่นประชาธิปไตยใช่ไหมคะถ้าเกิดมีการเลือกผู้นำใช่ไหมคะอ่าคนหนึ่งเลือกนายกอ่าอีกฝั่งหนึ่งเลือกอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต้องดูสัดส่วนว่าเสียงข้างมาก เราก็ต้องรับฟังเสียงข้างมากนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมา ข้อที่สี่นะคะก็คือสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีส่วนร่วม หรือว่ามีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่าการที่ครอบครัวนะคะมีส่วนร่วมหรือว่าทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยๆมันจะทำให้เกิดการสร้างความรักความผูกพันนั่นเองนะคะอย่างเช่นการทำกับข้าวร่วมกันการ ปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้หรือว่าการทำงานบ้านร่วมกันตัวนี้ก็จะเป็น ที่สมาชิกทุกคนได้ร่วมมือกันนะคะหรือว่าเล่นเกมสนทนากันบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเล่นแต่โทรศัพท์เล่นเกมแบบนี้มันไม่ดีเลยนะคะมันทำให้ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กันหรือว่าเกิดการพูดคุยกันนั่นเองนะคะนักเรียนครูแนะนำว่าถ้าอยู่ในครอบครัวควรหากิจกรรมอะไรมาทำร่วมกันนะคะอย่างเช่นการเล่นเกมก็ได้นะคะลูกเกมต่อจิ๊กซอว์ต่างๆแบบนี้หรือว่าเกม ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ หรือว่าไปปิกนิกก็ได้นะคะ ไปทานข้าวนอกบ้าน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน หรือว่าไปเที่ยวแบบนี้ก็ได้ เป็นกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดการพูดคุยใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันทำไมเกิดปัญหา ความไม่เข้าใจกันระหว่างผู้ปกครองกับนักเรียนก็เกิดจากการที่ไม่ได้พูดคุยกันใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าบางทีเด็กก็ติดโทรศัพท์ อ่าเลี้ยงลูกโดยการให้เด็กใช้โทรศัพท์อ่าหรือว่า ให้เด็กเป็นยังไงคะ อยู่กับจอคอมนานๆแบบนี้ก็เป็นผลเสียนะคะ ควรเล่นให้เหมาะสมหรือว่าใช้ในการเรียนการศึกษาข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำคัญนะคะ กว่าการที่จะนำมาเล่นเกม หรือว่ามาทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ ครูเห็นว่าการที่นักเรียนได้พูดคุยกับพ่อแม่มันจะทำให้เป็นการสนิทสนมสามารถคุยได้ทุกเรื่องนะคะ ตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวเราร่วมมือแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เป็นผลดีอย่าลืมนำนะคะ นำประชาธิปไตยมาใช้ในครอบครัวให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนั่นเองนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ ก็คือการมีส่วนร่วมในโรงเรียนตามระบอบประชาธิปไตยหรือว่าการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนหรือว่าโรงเรียนของเรานะคะ โดยการนำกระบวนการประชาธิปไตยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ เราไปศึกษาได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเราจะเห็นได้ว่าวันที่เรามาเรียนใช่ไหมคะ เราจะมีการจัดเวรทำความสะอาดใช่ไหมคะ ห้องเรียนเป็นการฝึกนะคะ การแบ่งหน้าที่ใช่ไหมลูก ที่รับผิดชอบเพื่อที่จะให้งานที่มันสำเร็จแล้วก็งานที่มอบหมายให้อ่ะมันสำเร็จตามกำหนดเวลาใช่ไหมคะ แบ่งกันทำช่วยกันทำในห้องนะคะ ก็จะจัดสรรเวรมีเวรวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสวันศุกร์ใช่ไหมคะ เป็นการฝึกนะคะ เป็นการฝึกการทำกิจกรรมต่างๆ ฝึกให้นักเรียนรู้จักความรับผิดชอบ มีวินัยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีจิตใจในการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ก็คือการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและก็รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่อยู่ในขอบเขตนะคะ หรือว่า ความมีเหตุผลนั่นเองนะคะ เวลาเราจะแสดงความคิดเห็นเราก็ต้องรอให้เพื่อนที่เขาพูดอยู่หยุดพูดก่อนแล้วก็ยกมือเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียนนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและก็ประโยชน์ต่อบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็ยอมรับฟังเสียงข้างมากของคนอื่นนะคะ ไม่รับฟังเพียงแค่เสียงของตนเอง เราควรฟังเสียงข้างมากนะคะ ต่อมาก็คือการเคารพกฎระเบียบของโรงเรียนข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราเคารพแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบตัวนี้มันจะเป็นข้อสำคัญนะคะว่าถ้าเกิดมีกฎระเบียบหรือว่าการแต่งกายการเข้าแถวเราควรที่จะเคารพกฎระเบียบนะคะของโรงเรียนจะทำให้โรงเรียนเกิดความสงบเรียบร้อยนะคะ ไม่เกิดความวุ่นวายนั่นเองนะคะ ต่อมาสิ่งสำคัญนะคะก็คือ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามที่โรงเรียนกำหนดและการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมการแข่งขันกีฬาแบบนี้ก็เป็นกิจกรรมต่างๆนะคะที่เป็นกิจกรรมในโรงเรียนที่นำประชาธิปไตยเข้ามาใช่ไหมคะ การแข่งขันกีฬาเราควรรู้จักการให้อภัยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าฝ่ายตัวฝ่ายตนเองแพ้แล้วก็ไปละลานอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่นะคะ กีฬาคือเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝึกทำให้นักเรียนรู้จักให้อภัยนั่นเองนะคะ แพ้เป็นพระชนะเป็นมารไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นการเสริมสร้างนะคะ สมรรถภาพให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เล่นกีฬาเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ใช่แข่งเพื่อจะเอาเป็นเอาตาย แข่งเพื่อที่จะเอาชนะนะคะ นักเรียนจำไว้นะคะ การนำประชาธิปไตยนะคะ มาใช้ในโรงเรียนแล้วก็ครอบครัวได้นะคะ ก็จะทำให้สังคมเรามีแต่ความสุขนะคะ
จำไว้นะนักเรียน ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายได้ด้วยประชาธิปไตย
หืม ทำไมมันสกปรกแบบนี้ ไม่น่ากินเลยอ่ะฮ่าอิ่มจัง ไปหาน้ำดื่มดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอ้ายมันสกปรกมากเลย แบบนี้ไม่ไหวหรอก ไปซื้อดีกว่า นั่นอะไรอ่ะทำไมขยะปนกันมั่วไปหมดขนาดนี้ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พี่ๆสภาครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ
มีอะไรเหรอน้อง
ทำไมโรงอาหารตู้น้ำแล้วก็ถังขยะมันถึงเละขนาดนี้ล่ะครับ
ก็กำลังแก้กันอยู่ไง มันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
งั้นก็ลองมาทำเองไหมล่ะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดู
ขณะนี้สภานักเรียนหมดวาระลง ใครสนใจให้มาสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ถ้าเลือกพรรคเรา เราจะจัดระเบียบโรงอาหาร จัดการขยะ ตู้น้ำสะอาด
เอ๊ะเราก็ชอบเหมือนกันนะเบอร์เนี้ย
เลือกให้พวกเราได้เป็นสภานักเรียนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เลือกพวกเรา เราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ นี่น้องครับ ทานแล้วเก็บจานด้วยสิครับ ต้องปฏิบัติตามกฎนะครับ
เก็บทำไมอ่ะ คนอื่นเขาก็ไม่เก็บกันอ่ะ พี่ดูนั่นสิ
ทำไมไม่ช่วยกันเลยนะ นี่ก็ยังสกปรกอยู่เลยอะ นี่ก็เหมือนกัน เฮ้ย เราจะทำยังไงดีนะ กฎที่เราตั้งขึ้น มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะ เราจะทำยังไงกันดี
ก็ครูบอกว่าปัญหาทุกอย่างคลี่คลายได้ด้วยประชาธิปไตยไงล่ะ จำได้ไหม
งั้นเราว่าทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการออกกฎครั้งนี้
งั้นเราต้องให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นผ่านหัวหน้าห้องแล้วมาประชุมกัน
ใครมีความคิดเห็นอะไรก็พูดได้เลยนะ
ห้องหนูขอเสนอ
ห้องผมด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยครับ
นี้นะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ส่งนะคะเป็นคะแนนเก็บนะคะ ส่งใน Google Classroom นะคะ ของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนติ๊กถูกข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครู เวลาถ่ายรูปส่งครูนะคะ ฝากนักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนักเรียนแล้วก็นามสกุลมาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคะแนนนะคะ ถ้าลืมเขียนชื่อสำหรับวันนี้ครูพลอยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สิ่งสำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ